สวัสดีครับ วันนี้เพิ่งเลิกงานนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณหกโมง หกโมงครึ่ง <coughs> เพิ่งจะ กวาดหิมะ โกยหิมะไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมเพราะว่า เมื่อคืนนี้นะฮะหิมะตกหนักมากอีกแล้วนะครับ เหมือนช่วงนี้มันจะมีพายุหิมะเข้า นะฮะ ก็พอดีวันนี้มันจะมีเรื่องราวเมื่อเช้านี้นะครับ คือ หิมะตกหนัก แล้วเท่าที่ผมขับรถมาเนี่ยคือ ผมลุยได้ตลอดนะครับ แต่เมื่อเช้าเนี่ย ติดตั้งแต่ ออกจากประตูโรงจอดรถนะครับ พอออกไปก็ติดเลยนะครับ แต่ว่า ผมก็ ใช้วิธีเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง นะครับ แล้วก็ค่อยๆแบบ หิมะมันหนามากครับ คือมันไม่สามารถไปได้ฮะแต่ว่า รถผมมันเป็นรถเล็ก แล้ว มันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ พอผมออกจากบ้าน ผมใช้วิธี ขับถอยหลัง ขับถอยหลังลุยหิมะนะฮะ ไม่ได้เดินหน้าลุยนะครับ ขับถอยหลังลุยหิมะจากหน้าบ้าน จากประตูโรงจอดรถออกไปยันถนนใหญ่ นะครับ ถึงจะ ขับเดินหน้าได้ตามปกติ ผมมีคลิปมาให้ชมนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
ไม่ต้องพูด เขาถามตัวเหรอ ปิดประตู ป้าไปมองอะไรวะ ไม่ต้องหันไปมอง ขึ้นมานี่ คุณขึ้นมา
เนี่ยครับ เริ่มติด ตั้งแต่ ออกมาจากประตูโรงจอดรถนะฮะ ก็ติดเลยนะครับ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังอยู่แบบนี้นะฮะ ยังติดนะฮะ <laughs> ยัง ยังไปไม่ได้นะครับ ยังคงติดอยู่นะครับ ยังต้องเดินหน้าถอยหลังอยู่นะฮะ
แล้วก็เจอแฟนเก่า ร่องรอย แน่ใจเอารีโมทมา
ตอนนี้เริ่มตั้งลำได้แล้วครับ แต่ว่า เดินหน้าไม่ได้นะครับ
ควรเข้าที่
ตอนนี้ผมพยายามจะฝืน ขับไปข้างหน้านะครับ เพื่อที่จะลุยหิมะนะครับ แต่ว่า มันไม่เป็นผลนะครับ
แต่ไม่นะหนูอยากดูหนังที่มันไทยๆอ่ะ ใครจะอุ้ม ไม่น่าโคล่า ไม่น่าโคล่า ไปขี้ไปเยี่ยวกันไม่ได้เลยกันทีเดียว
ผมเลยต้องใช้วิธีถอยหลังเงานะครับ แต่ว่า ถอยมาได้นิดหน่อยก็ยังติดนะครับ ก็เลยต้องตั้งลำใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็เข้าเกียร์ถอยยาวแล้วนะครับ ลุยอย่างเดียว
ขับรถเธอหิมะเยอะ
อืมรถติดอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อันตราย
กำลัง
รถติด
กำลังอันนี้อยู่ ถอยหลังไป
โอเคขับรถดีๆนะคะ
โอเคค่ะ พอถอยหลังมาได้สักระยะหนึ่งก็ติดอีกหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นในซอย มันจะมาร่วมถนนอีกหนึ่งเส้นนะครับ ยังไม่ใช่ถนนใหญ่ ตรงนี้จะขับเดินหน้าได้นะครับ แต่ว่าจะต้อง ลุย ลุยโดยเร่งเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่า มันมีร่องรอยการขับรถอยู่นะครับ แต่ว่าตรงกลางนะฮะ ตรงกลางระหว่าง ใต้ท้องรถเนี่ยหิมะมันขึ้นสูงนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องใช้ วิธีการลูดหรือลุยไปก่อนนะครับ ก็ตอนแรกก็หวังว่ามันจะไปจน จนสุดออกนอกเอ่อ นอกหมู่บ้านนะครับ แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ ตรงแยกนี้แหละครับ ที่เป็นตัวปัญหานะฮะ ที่ผมใช้เวลา เสียเวลากับตรงนี้ไปค่อนข้างที่จะนานพอสมควร เริ่มติดแล้วครับ เริ่มไปไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต กรอ วิดีโอให้มัน เล่นไวขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีการ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เสียเวลากับช่วงระหว่างตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะนานอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเริ่มตั้งหลักถอยหลังได้แล้วนะครับ ก็ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังมีติดอยู่นิดหน่อยแล้วครับ ตั้งลำใหม่แล้วก็เดี๋ยวถอยไปอีกนะ รถมันก็มีอาการสายไปสายมานะครับ เพราะว่า ผมต้อง หมุนพวงมาลัย โยกซ้ายโยกขวานะครับ เพื่อที่ให้มันจับถนนนะฮะ ก็โชคดีนะครับที่ไม่มีรถสวนเข้ามานะครับ เพราะว่าเลนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็นเลนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หลุดออกมาจากถนนหมู่บ้านได้แล้วนะครับ กำลังจะเข้า เส้นถนนใหญ่นะครับ เส้นหลักนะฮะ ตอนนี้ก็สามารถขับได้ตามปกติแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน หลังจากที่ได้ชมคลิปแล้วนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะครับ เมื่อเช้านี้ ผมคิดอยู่ในใจนะครับว่า คงจะต้องจอดรถอยู่ตรงแยกนั้นแหละ แล้วก็ เดินกลับบ้านไม่ได้ไปทำงาน ต้องทิ้งรถไว้ตรงนั้น นะครับ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลย อีกอย่างหนึ่งคือผมออกจากบ้านเช้า เวลาในกล้องมันไวกว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมยังไม่ได้ปรับ ก็ ฝากถึง ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนกันด้วยนะครับสำหรับ ถ้าฝนตกนะครับหิมะตกนะหรือว่าท่านใดนะครับที่ อยู่ในประเทศที่มีหิมะแล้วจำเป็นจะต้องขับรถนะครับลองเอาเทคนิค ที่ผมใช้ ในวันนี้นะฮะไปใช้ดูนะครับก็ ระยะสั้นๆหมายถึงว่าระยะทางแค่เพียงสั้นๆเนี่ยมันก็โอเคพอพอได้อยู่แต่ถ้า หิมะมันหนาจริงๆหรือว่ามันเป็นน้ำแข็งมันลื่นจริงๆก็ ไม่น่ารอดนะครับอย่างวันนี้ ผมเลิกงานขับรถมาก็ ฝนตกมันมีหิมะอยู่แล้วแล้วฝนตกนะครับ เหมือนเราขับรถบนน้ำแข็งเลยครับเพราะว่า ฝนมันตกลงมาความเย็น มันจับตัวเป็นน้ำแข็งเลยครับเกาะอยู่ที่ถนนผมขับมาลื่นตลอดทางเลยนะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ